ได้ไหม สวัสดีค่ะวันเช้านี้วีนัสเพิ่งตื่น วีนัสมาชมทุ่งอีกแล้ว ปู่นั่งอยู่ ย่าเหลียวบ่เห็นเดี๋ยวไปตะของงัวบ่เห็นปู่ ถามว่าปู่อยู่ไหนวีนัสสี่ใช่ <laughs> เราเหลียวเห็นปู่ หนูตาดีมาก เก่งจังเลยเดินอย่างนี้แหละตื่นเช้ามาออกกำลัง เก่งเก่งเก่ง เอ็กซ์ไซส์ตอนเช้า เราขึ้นได้เด้ล่ะพี่นัทเราขึ้นผู้สูงๆเราก็ขึ้นได้เลย จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋มีนา มีนาตื่นหรือยัง กุมภาตื่นหรือยังเอาช่วยปู่ ช่วยปู่เหรอลูก โอ้ วีนัทมาหาแล้ว ตื่นกันหรือยัง ไล่ไปตั้งไหนกุมภากุมภา มีนากินนมหรือยังวันนี้ ตื่นกันแล้วนี่ยืนรออยู่แล้วนี่ วีนัทตื่นทีหลัง <laughs> นึกยังไงตื่นขึ้นมากลางดึก ไปหากุมภาลูกกุมภานอนอยู่ตรงนั้นไปหากุมภาเร็วมันอยู่ใกล้ๆน่ะ ไปหากุมภานู่นนู่นไปหากุมภา นี่ นั่นแหละกุมภา เดี๋ยวกุมภาก็ได้น้องแล้ว แม่กุมภา จะได้ ลูกอีกตัวแล้ว จ๋า เห็นไหมกุมภาน่ารักไหม จับเลยจับหัวกุมภาเลย อ๋อจะเอาหญ้าเอาฟางให้ มันไม่มีหญ้าสักเส้นเนาะ ดึงหญ้ามาให้หลาน ให้วัวหน่อย นี่อยากจับหลาย กุมภานอนรออยู่
ถามว่านั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
นี่ไงตอบมัน
เออนั่นแหละนั่งลงงั้นน่ะเห็นไหม เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
มีนากินนมหรือยัง <laughs> สีเดียวกับแม่ค่ะตัวละ สีเดียวกับแม่กับกุมภา
โอ้ยเตะวัวทำไมล่ะ
วัวนะอย่าไปเตะนะลูกอย่าไปเตะนะ
เตะมันทำไม แน่
เดี๋ยวไม่ได้เล่นกับมอมออีกนะ
จับหัวลูกจับหัว
ลูบได้อย่าไปเตะ โอ้ย ปานว่าขาเงา